บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้มีทีเด็ดของน้องขวัญหลายเรื่องเลยครับ ใครพลาดคลิปนี้จะเสียใจนะเออ
ค่ะน้องขวัญสวัสดีค่ะ
ขวัญพูดได้แฟนคลับทึ่ง
ถ่ายหน่อยถ่ายกับน้องขวัญหน่อยถ่ายกับน้องขวัญเลย
ขอถ่ายรูปด้วยแต่เธอพูดว่า ไม่ให้ถ่าย
ทำไมทำไมลำคาญสวัสดีค่ะ
เด็กงอนแล้วเด็กก็มาขอโทษ
สวัสดีค่ะโอ้มาหาเหรอลูกมาหาเหรอลูกไงนี่ไง
เด็กโชว์ปีนหนีแม่มาพร้อมกับคำถามแล้วก็คำตอบสุดเด็ดจากน้องขวัญ
นี่ไง นี่ไงโชว์หนีแม่นี่ไง นี่ไง
ขอแค่ได้เห็นได้เจอ เท่านี้ก็สุขใจ พอรู้ว่าเจ้าไม่ทุกข์ใจแค่นั้นก็เพียงพอ ครั้งแรกของน้องขวัญที่ได้เจอคนเยอะมาก จากสัตว์ป่าที่ต้องใช้ชีวิตในป่า แค่เพียงเสี้ยววินาทีจากคนใจร้าย เส้นทางชีวิตของเธอเปลี่ยนทันที แต่โชคดีนะครับที่น้องขวัญได้รับการช่วยเหลือ นี่คือประโยชน์ดีๆจาก หนึ่งสามหกสอง ที่ผมบอกไว้เสมอว่าให้ท่องจำให้ขึ้นใจ หลังจากนั้นน้องก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ดูแล แล้วก็ได้รับความรักมากมายจากคนทั้งประเทศ ความน่ารักไร้เดียงสาของน้องขวัญทำให้ใครๆต่างเอ็นดู และเฝ้ารอที่จะเจอกัน วันนี้ร่างกายและสภาพจิตใจของน้องขวัญพร้อมแล้ว ที่จะได้เจอกับพี่ๆ เรามาดูคลิปแห่งความสุขนี้กันครับ คลิปน่ารักจากแฟนคลับน้องขวัญ ส่งตรงให้เพื่อนๆได้ดู ผมได้คลิปน่ารักจากน้องขวัญจากพี่ณัฐกร รัตนจิราวัฒน์ ซึ่งจับภาพเหตุการณ์สำคัญไว้ได้ เดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ย ก่อนที่น้องขวัญจะมาเจอพี่ๆ ที่มารออย่างใจจดใจจ่อเนี่ย พอเห็นหน้าพี่ๆเท่านั้นแหละ อาการเขินของเขาก็มาทันทีเลยแม่คุณ
แอบแอบเขินมีเขิน น่ารักน่ารักน่ารักน้องขวัญน้องขวัญ เอฟ ซี ในเฟซบุ๊กเลยเนี่ย จกพุงให้ทีหนึ่งจกพุงให้ทีหนึ่ง
ใครล่ะจะคิดว่าลูกแมวสาวลายเสือโคร่งอย่างน้องขวัญจะเขินอายม้วนติ้วได้ขนาดนั้น กว่าจะทำความเข้าใจกับขวัญได้ พี่เลี้ยงต้องบอกว่าพี่ๆมาหาเพราะคิดถึง พี่ๆเขาอยากเจอ เธอจึงยอมออกมา
ทำไมทำไมทำไม ทำไม
หลังจากพี่เลี้ยงอุ้มมา พี่ๆก็เริ่มทักทายน้องขวัญ มือก็เริ่มกดชัตเตอร์ ขอถ่ายรูปกับน้องขวัญหน่อย เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา
ถ่ายกับน้องขวัญเลย
ไม่ให้ถ่าย เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า เรามาฟังกันอีกทีครับ
ถ่ายกับน้องขวัญเลย
เพื่อนๆคิดว่าใช่ไหมล่ะ ไม่ให้ถ่าย
ทำไมอะลูกทำไมทำไมรำคาญ
เอากับเธอสิ เสียงจากน้องขวัญ
รำคาญรำคาญ รำคาญ
หลังจากนั้นเหมือนขวัญจะงอน เดินหนีไม่สนไม่แคร์ งานนี้พี่เลี้ยงต้องปลอบใจน้องก่อน แป๊บเดียวเท่านั้นเลยครับ ก็เดินต่อได้ทันที แล้วก็เริ่มจะชินแล้วล่ะ
น้องขวัญคนเก่ง เร็วสิลูกเร็วสิ เข้ากรงแล้วเข้ากรงแล้ว
เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่ขวัญกำลังเดินเข้ากรง แล้วก็เดินย้อนกลับมาอีกครั้ง เพื่อจะเดินกลับมาหาพี่ๆ เพื่อมาขอเล่นด้วย
ไหนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยมาหาเหรอลูกมาหาเหรอลูก เออยังไม่อยากให้จับ
แต่งานนี้พี่เขาเล่นด้วยไม่ได้ เพราะเข้าใจกฎกติกาครับ ห้ามจับน้องโดยเด็ดขาด ภาพที่ทุกคนยืนมองน้องขวัญ ยืนยิ้มยืนหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน มันคือภาพแห่งความสุขที่เกิดขึ้น น้องขวัญล่าเริงตามวัย วิ่งเล่นอย่างอิสระ ส่งมอบความสุขให้ทุกคนด้วยท่าทาง นั่นแหละคือสิ่งที่ทุกคนได้เห็น ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์เพื่อดูแลสัตว์ป่าให้อิ่มท้องด้วยกันทุกมื้อนะครับ ด้วยการแบ่งปันสิ่งของหรือช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่สะดวกนะครับ จะบริจาคส่งให้ที่ไหนก็สามารถแจ้งไปสถานีนั้นได้เลย หรือดูรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ ขอขอบคุณคลิปน่ารักจาก เฟซบุ๊ก พี่ณัฐกร รัตนจิราวัฒน์ครับ หรือสามารถไปกดติดตาม TikTok ของพี่เขาก็ได้นะครับ แอทไซน์ เอ เจ นัท สี่ห้าหก ยังมีคลิปน้องขวัญอีกพอสมควรครับ ที่พี่เขายังไม่ได้อัพขึ้นมาโชว์ ถ้าอยากดูไปกดติดตามพี่เขาได้เลยครับ อีกหนึ่งช่องทาง
แมวค่ะ ก็คือแมวยักษ์ ค่ะน้องขวัญก่อวีรกรรมทุกวันค่ะ และและที่ อยากให้เล่าเหตุการณ์น้องขวัญปีนหน้าต่างหนีล่าสุด ก็คือแม่ลงมาหาปู่แทงน้องขวัญอยู่คนเดียว
ค่ะ
แม่ก็หนีมาฉีดยาอะไรแทงกลับไปน้องขวัญหายตกใจเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะแล้วก็เรียกน้องขวัญน้องขวัญก็ออกมาแล้วก็ถามว่าน้องขวัญไปไหนไปยังไงทำให้แม่ดูซิ
ค่ะ
น้องขวัญก็ออกมาปีนกำแพงให้ดู
อ้า แอบหนีมาตรงไหนคะ
ทางหน้าต่าง
ทางหน้าต่างแล้วก็อยู่แถวนั้น
ค่ะอยู่ในอาคารนะคะ
หนูใจหายมา
ดูดูดูเขาโชว์
โอ้ก็เลยก็เลยให้ทำให้ดูซะเลยว่าทำยังไง
หลังจากที่งานโชว์เสร็จแล้วก็ยังมีอีกโชว์หนึ่งนะครับ
โดนดุแซ่
โชว์หนีแม่มาให้ชมเป็นขวัญตา เอากับเธอสิครับ เรามาฟังเธอพูดกันอีกครั้งนะครับ ว่าเธอพูดอะไร หลังจากที่พี่ถามว่า นี่คือการโชว์หนีแม่ใช่ไหม เรามาดูกันครับว่าน้องขวัญจะตอบว่าอย่างไร
ไหนร้องเป็นแมว จ้าเอ๋ แล้วนี่นี่นี่เสียงแมว
นี่เสียงแมว
อ่านี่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  นี่เข้าใจยังเอาสิเอาสินี่ไงนี่ไง นี่ไงหนีแม่โชว์นะอ่ะนี่ไง
อันนี้ของแท้ค่ะ
เนี่ยของแท้นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
เด็กโชว์หนีแม่เนี่ยเด็กโชว์หนีแม่เนี่ย เด็กมันโชว์หนีแม่เนี่ย ไหนดูหน้าชี้อย่าหยุมหัวเขานะ อย่าหยุมหัวเขานะ ไหนไหนอย่าหยุมหัวเขานะ
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่ หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เออแล้วนี่นี่นี่เขาจะไปใส่กรอบเลยรูปเนี้ย